สวัสดีครับ NatuiTV ครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะฮะนายป๊อปนั่นเองครับตอนนี้ครับดึกดื่นค่ำคืนนะฮะมีสาวคนหนึ่งฮะนัดผมมาที่นี่ฮะเพื่อเดี๋ยวจะพาผมไปที่ไหนสักที่หนึ่งเนี่ยไม่รู้นะฮะแต่รู้ว่าน่าสนใจมากๆนะฮะแต่ว่าสาวคนนั้นเนี่ย ก็ไม่รู้อยู่ที่ไหนครับอ่ะมาพอดีนี่นะฮะ
ใช่แน่พี่ป๊อป คุยอะไรเมาส์อะไรเราไว้
ก็เมานิดหน่อยไม่มีอะไรก็เรานัดมาดึกดื่นค่ำคืนมันจะมีกุ๊กกิ๊กลุกลิกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะเอาแนะนำตัวก่อนเลยดีกว่า
ไม่ต้องเล ย สวัสดีค่ะ
นี่ฮะ
อันค่ะ
น้องอ่านนั่นเองนะฮะสำหรับวันนี้เนี่ยจะพาพี่ไปไหนโอ้
เขาบอกว่าคืนนี้เนี่ยเป็นคืน special เออเฉพาะวันศุกร์เท่านั้น
special ใส่ไข่ไง special มาเลยเนี่ยใช่ไหม
ก็ได้ยินมาไงว่าเอ้ยวันนี้มีพิเศษจริงๆแต่ว่าจะเป็นที่ไหนเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวตามเราไปดูกันดีกว่าค่ะ
เออ อ่ะอะไร อืม
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
มันมันเป็นที่ไหนกันแน่ที่นี่อ่าไหนบอก
โอเคตอนนี้นี่เนี่ยเรานะคะก็สองคนเนี่ยพี่ป๊อปและอ่านก็อยู่กันที่ตลาด
ครับ
Flemington ค่ะ
อ๋อพิเศษยังไงที่มันไม่เหมือนทั่วไปเออพี่อยากรู้ตรงนี้
คือหนึ่งเลยเนี่ยที่เนี่ยจะเป็นตลาดนัดกลางคืน
ตลาดนัดกลางคืน
มีตลาดอ่าก็จะมีของสดตลาดผักผลไม้
อ๋อผักผลไม้อ่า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 อืมอืม
ใช่อยู่ทางด้านฝั่งนู้นแล้วตรงด้านหลังเราเนี่ยก็จะเป็นตลาดดอกไม้ค่ะใช่ก็จะเป็นเหมือนกับคล้ายๆกับปากคลองต้ลาดบ้านเรานั่นเองก็จะขายส่งเยอะๆๆราคาถูก
เหรอโอ อ่าแต่ว่าพอยที่เรามาวันนี้มันมันไม่มีอะไรพิเศษเลยที่ที่น้องอ่านบอกพี่มาเนี่ย
พอยที่เรามา เฮ้ย มีค่ะพี่แน่นอนใจเย็นๆที่อ่านจะพามาในวันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นตลาดนัดมือสอง
อ่า ตลาดนัดมือสองอ่าเป็นยังไงเป็นยังไง
ตลาดคล้ายๆตลาดมืด พ่อค้าทั้งหลายเนี่ยก็คือจะนำของมาขายเนี่ยโดยสินค้ากว่า
อ่า
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นของมือสอง
อื
ก็จะมีของจิปาถะไปหมดเลยเสื้อผ้าเครื่องใช้เฟอร์นิเจอร์หรือว่าแบบว่าเป็นรอง้เท้าอะไรเงี้ยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มีหมดทุกอย่าง
ม โอ โอ้ยมีเยอะมีเยอะมีเยอะเอางี้เลยดีกว่าเพราะอากาศเริ่มจะหนาวหนาวขึ้นมาแล้วเอางี้ดีกว่าพี่ว่าพี่จะหาแบบเสื้อแจ็คเก็ตสักตัวหนึ่ง
อ่า อ่าอยากได้แจ็คเก็ตใช่ไหมมีแน่นอนพี่งั้นไปกันเลยดีกว่า
มีไหมมีไหม ไปดีกว่าปะ
คือที่นี่เนี่ยพ่อค้าเขาจะเริ่มตั้งร้านกันตั้งแต่ตีสองก็จะมีรถเริ่มมาแล้วจากนั้นก็แบบว่าถ้าอยากได้ของดีๆนะคะมาช่วงประมาณตีสองถึงตีสามเหมือนกับว่าเราจะได้ของกระสอบอะแล้วมันก็จะมีของดีใช่มันขึ้นอยู่กับช่วงช่วงจริงๆบางทีว่าอ่ะสมมติว่า
อืม อืม เหรอเออ อืม
ของเขาเพิ่งไปรับมาจากต่างประเทศเงี้ยเอามาขายปุ๊บก็จะได้ของเยอะของมาเยอะแหละ
อ่า อ่า เฮ้ยพี่เจอแจ็คเก็ตแล้วนู่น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 ไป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 
จริงเหรอชอบอะไปไปไปดูกันไป
ไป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  หุยตัวนี้ สีแดงครับผมชอบสีแดงมันเป็นลายสกอตฮะแล้วก็เป็นยี่ห้อนี้ด้วยริเวอร์ไม่เคยได้ยินอ้าวเฮ้ย
ปีหนึ่ง
อาบีสายไง
เฮ้ยเท่อะ
เท่ป่ะ
เหมือนในพลเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โหมุกเยอะจริงๆเนี่ยเอาตัวนี้เอาเป็นว่าเอาตัวนี้เลยดีกว่าไป
เออชอบใช่ป่ะเฮ้ย
ไปไปไปจ่ายเงินกันดีกว่า
พี่ป๊อปว่าเสื้อตัวนี้ราคาประมาณเท่าไหร่พี่
ผมว่าพี่ว่าประมาณสัก
ไปสภาพใหม่มากนะ
สามสิบสามสิบห้าสี่สิบอ่ะ
ดูดิ สี่สิบหรอ
เออ
ว่ายี่ห้าพี่
ประมาณนั้น ยี่ห้า
ประมาณนะประมาณประมาณเออบวกลบห้าบาท
หรอ อืมไปไปดูดีกว่าว่ามันเท่าไหร่ครับ
Okay, seven dollar, please.
Seven dollar.
Good one.
เจ็ดดอลครับ When the busy time usually
We come half past one. We all day here. We have everything.
อืม
Jeans is five dollar. Jackets five, seven, eight, ten.
yeah uh, yeah yeah so
Shirts three, four.
so what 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 time you close?
Uh, close about four.
Yes, what what time?
We start packing two, but while you we packing, you can still shop. So four o'clock actually close.
Mm, okay, thank you. <laughs> And what's your name, sorry?
My name is Larry.
Laurie นี่นะก็เป็นพ่อค้านะครับ uh, where, where did you get this stuff from?
We have uh, collection points for most of our goods.
Ah.
Uh, some is donated, some we purchase from other, other um, suppliers.
Mm.
And there's also a charity component that's involved as well.
Oh, what time the best time that the people can come to have this stuff like here?
This store, we're open from one thirty in the morning.
Okay.
Yep, so we start,
Every day?
no, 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 only on Sundays.
Ah.
Uh, sorry, excuse me, Saturday mornings.
Not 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 Sunday. It's a, Saturday.
Not Sundays, Saturday mornings.
Uh,
Uh, so we're here from one thirty a m until one thirty p m.
mm.
Uh, we generally find that one thirty to two thirty is very busy for us.
Okay.
And then probably our next busiest times would be five to seven thirty in the morning.
Bye. Thank you. Thank you very much.
My pleasure. Thank you.
Uh, thank you. สามดอลห้าสิบเสื้อ Commonwealth เอาเนี้ยผมก็ทำงานใน Commonwealth เหมือนกันห้าดอลฮะผ้าปูอย่างเงี้ยครับเขาบอกทุกอย่างที่อยู่บนเนี้ยห้าดอลลาร์เท่านั้นครับเนี่ยของเยอะแยะมากมายขนาดนี้เนี่ยเดี๋ยวให้น้องอั๋นเนี่ยไปซื้อของแล้วก็มาเปลี่ยนโฉมหมดเลยซื้อหมวกซื้อรองเท้าซื้อชุดซื้ออะไรอย่างเงี้ย
ที่นี่จะราคาค่อนข้างถูกมากอยู่ที่ราคาประมาณ
หรอ
ห้า บาทถึง สิบ บาท แต่จริงๆทางนี้งานก็คือบางทีก็จะมีของปลอมเหมือนกัน
อืม
มีการมาเปลี่ยนพื้นรองเท้าใหม่เหมือนกันคือยี่ห้อ
ได้แล้วนี่อันนี้เราก็ดูรู้ใช่ไหมอ่ะว้าก็ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อ่าคือคือยี่ห้อตรงเนี้ยบางบางยี่ห้ออ่ะส้นมันจะเป็นเอกลักษณ์ของเขา บางทีอ่ะเขาแอบมาเปลี่ยนส้นใหม่
อืม
แต่เป็นยี่ห้อที่เป็นยี่ห้อที่ดีนี่แหละ
อ่า หรอ
เออ แบบนั้นก็มีเหมือนกันก็มาขาย
อ๋อนี่ก็ต้องเลือกให้เป็นด้วยใช่ไหมไม่ใช่แบบว่าจะสักแต่ซื้อซื้อซื้อไปใช่ไหม
ใช่ก็จะเหลือราคา ถูกต้องค่ะ
มีอะไรในใจยัง
ก็มีดูดูไว้
ไม่ใช่ไม่ใช่มีกับพี่อะในใจ
นะ เอาไม่
What is this
อันนี้ค่ะ This is a book
โอ้ยฮาแล้วเนี่ย
เข็มขัดนะคะพี่ ประมาณเนี้ยห้าบาทแต่เป็นเข็มขัดหนังแท้อ่ะ
หรอ
เออ ถ้าเราโชคดี
ถือว่าคุ้มไหมจริงๆแล้วราคาประมาณเท่าไหร่อ่ะ
อุ้ยถ้าเกิดเข็มขัดหนังแท้เหรอ
อืม
ก็น่าจะร้อยกว่าบาทร้อยกว่าดอลเหมือนกันนะ
ร้อยกว่าดอล
เออ
คุณแม่คะวันนี้
ไม่ได้ค่ะพี่ป๊อปช่วงนี้ใส่ไม่ได้
มี ช็อปเสร็จแล้วฮะเดินกัน เมื่อยเลยได้ของเพียบเลยครับไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะมีตลาดที่แบบมีคนเอาของมาขายเยอะขนาดนี้เหมือนประเทศไทยซึ่งเรียกว่าเหมือนเป็นโรงเกลือปะ
คล้ายๆกัน
เออเหมือนโรงเกลือนะเหมือนโรงเกลือที่แบบของประเทศไทยเขานะยังไงก็สำหรับวันนี้NatuiTVก็ ต้องขอขอบคุณน้องอั๋นมากๆเลยนะครับที่แบบโอ้โหแนะนำพี่ป๊อปแล้วก็พารายการของNatuiTVเนี่ยมาเยือนที่ตลาดของ Flemington ในวันนี้ด้วยนะฮะแต่ว่าดึกไปหน่อยแหมตอนแรกก็ไม่รู้ว่าแบบดึกนี่จะชวนไปไหนอ๋อที่แท้ก็มาตลาด
Sydney อันแน่อันแน่คิดไปถึงไหนพี่ป๊อป
แหมก็คิดไปถึงเลยแหละเออ <laughs> นะก็ยังไงก็เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดให้พี่ดูด้วยอ่ะสำหรับวันนี้เนี่ย ผมแล้วก็น้องอั๋นเนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงเจอกันได้ใหม่นะฮะเทปหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมครับนายป๊อปแล้วก็น้องอั๋นนะฮะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับNatuiTV
NatuiTV